พี่น้อง โอ้โห แบบนี้ สี่สิบ ล้านคนนี้ใกล้เคียงครับปีนี้ครับปีนี้ถ้ามาแบบนี้ สี่สิบ ล้านคนนี้ใกล้เคียงอย่างแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ชาวต่างชาติเพิ่นกลับมาเที่ยวเมืองไทยวันละโดยเฉลี่ยครับวันละ หนึ่งแสน คนนะครับ มาเที่ยววันละ หนึ่งแสน คน แบบนี้ถึงแน่นอนครับ สามสิบหกถึงสี่สิบ ล้านคนนี่ครับ อือหือเยอะจริงๆครับ บางคนก็มาบางคนก็เมื่อแต่วันนี้ไม่มีคนใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลเนาะวันนี้มีแต่เบานัดใส่มาคนเดียวครับ <laughs> วันนี้เราเอาเสื้อมาโซ่ครับวันนี้ มาโซ่ซักดาปืนใหญ่ ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ <laughs> แล้วพี่หงแดงจะให้ไปเนาะครับ <laughs> มาถึงแล้วครับพี่น้องนี่คือเยาวราชนะครับหรือว่าไชน่าทาวน์เนาะนี่ครับก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเพื่อนๆกลับมาเที่ยวเมืองไทยในช่วง high season ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับมาย่างเที่ยวชมภาพบรรยากาศเด้อ อยู่ที่ไชน่าทาวน์นะครับนี่ครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ ด้านนี้ก็เป็นทางไป เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรครับ เป็นถนนแปลงนามนะครับด้านนี้เป็นแปลงนามครับแปลงนามโรส นี่ครับเป็นบาวฝรั่งครับ โอ้โหคึกคักสุดๆครับช่วง high season เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพายางจากมองนี้ครับ ไปฮอดซอยฝรั่งแล้วกา ยางลบไปพูนครับไปทางโรงแรมไชน่าทาวน์สกาลาครับแต่คลิปนี้เบานัดก็ใช้กล้อง Insta แปด Pro ในการถ่ายทำนะครับใช้กล้อง Insta สามหกศูนย์ แปด Pro นะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านหายเกิบ หายทรงสางเซอร์สางครับนี่ครับพี่น้อง เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับร้านพ่อสำเภาครับร้านนี้ก็ขายดีครับนั่งเต็มครับนี่ครับ ร้านขายขนมครับ โอ้โห ก็คึกคักเนาะมารอบนี้คนกันหลายครับกับป้าปนเดียวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับพี่น้อง สวยสวยเป็นภาพบรรยากาศครับนี่ครับ มาซื้อของเนาะนะครับแต่ด้านตรงข้ามคนหลายเพิงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโชว์เสื้ออาร์เซนอลก่อนนะครับนี่ครับพี่น้อง นี่คือ เอฟ ซี ปืนใหญ่ของแท้เด้อครับ วันนี้ก็เอาเสื้ออาร์เซนอลมาโซ่ครับครับพี่น้อง อาร์เซนอลนะครับ <laughs> หวังว่า เอฟ ซี หงแดงแมนยูคงไม่หมั่นไส้เด้อ <laughs> ร้านนี้ก็เป็นหัวเส้งฮงนะครับร้านนี้ก็นานังนาทานเนาะนี่ครับ ก็มีปั๊บปนเดียวครับทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ เข้ามามองนี้ก็ได้กลิ่นอายแบบเมืองจีนครับพวกป้ายไฟพวกป้ายห้างร้านต่างๆก็เป็นตัวจีนครับ ร้านขายมะไหมครับมะไหมหรือว่าผลไม้ครับ ถ้าบ้านโบราณเขาว่ามะไหมครับ <laughs> ขอเว้าภาษาผู้ไทยเนาะนี่ครับ เยอะเว้าแต่ภาษาผู้ไทยกับยาน เอฟ ซี ยานสุมเจ้าฝั่งมีเขาเจอครับนี่ครับเป็นยูทูบเบอร์ครับ ตอนนี้เมืองไทยก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์เด้อ เพิ่นก็มาถ่ายทำมาท่องเที่ยวมา รีวิวเมืองไทยเนาะก็เลยทำเพื่อเมืองไทยก็โด่งดังครับ นี่ครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเพิ่มครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วประมาณ สาวเก้าล้าน แปดหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับอันนี้ยอดทางการด้วยครับยอดทางการที่เพิ่นเปิดเผยนะครับยอดณวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ แต่วันถ่ายคลิปนี้ก็ คือวันที่อะไรเอ่ยไม่ขอบอกเด้อแต่ถ้า เอฟ ซี เห็นเสื้อก็คงพอรู้เนาะว่าวันนี้คือวันอะไรนะครับใส่เสื้อสีแดงนะครับ ใส่เสื้อ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เป็นพวกร้านขายถุงเท้าร้านขายโซงซางเซอร์ซางร้านขายของฝากครับพี่น้องนี่ครับ ก็น่ามาเที่ยวชมเนาะน่ามาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ไม่ซื้อไม่ว่าก็ขอให้มาเที่ยวชมครับ ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ แต่ถ้าค่ำกว่านี้คนก็จะหลายเด้อแต่วันนี้กับเฝ้ามาครับเฝ้ามาหรือว่ารีบมานะครับ สวยสวยภาพบรรยากาศ ตอนหกโมงครึ่งครับ โอเคข้ามมาแล้วครับด้านตรงข้ามก็เป็นซอยฝรั่งครับเป็นซอยศาลเจ้าพ่อม้าศาลเจ้ากวนอูนะครับด้านนี้ครับ นี่ครับด้านนี้คนก็เต็มครับคนก็กำลังมาครับพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับเป็นฝรั่งครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับต่างคนก็ต่างหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับ นี่ครับย่างมาลุยๆครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ขายอะไรเอ่ยน่ากินเนาะนี่ครับ เป็นพวกร้านขายน้ำขายหมูสะเต๊ะครับ โอ้โห น่ามาเที่ยวซะเหลือเกินครับนี่ครับ เยสอนกระทะร้อนครับ มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องเป็นป้ายร้านทองครับห้างทองจิ้นหัวเฮงครับก็ขอเชิญเด้อขอเชิญมาซื้อทองเนาะร้านจิ้นหัวเฮงครับ นี่ครับพี่น้อง วันนี้ลองใช้กล้อง Insta สามหกศูนย์ เอท Pro ในการถ่ายทำคลิปนะครับ อยากลองดูเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนมากก็ใช้แต่มือถือ Samsung ครับ วันนี้ก็เอามาลองเบิ้งนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็อาจจะยาวเด้อคลิปนี้ก็จะถ่ายทำอย่างเต็มที่นะครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นซอยฝรั่ง เป็นซอยฝรั่งของบอนัสนะครับ ขอพามาชมเนาะ นี่ครับหนังเต็มครับร้านนายเล็กก๋วยจั๊บด้านนี้นายเล็กอ้วนก๋วยจั๊บร้านโอเคผัดไทยร้านนี้เป็นร้านที่บอนัสชอบมากินมากครับราคาก็หกสิบบาท พิเศษไข่คู่เจ็ดสิบบาทผัดไทยไก่แปดสิบบาทผัดไทยกุ้งสดก็หนึ่งร้อยบาทราคาก็ไม่แพงนะครับครับ ร้านอาหารทะเลยำยำเยาวราชครับ อันนี้ก็นงก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับเจ้าเก่า อันนี้ร้านอะไรเอ่ย อันนี้ร้านข้าวมันไก่ตอนก็ราคาก็ไม่แพงครับหกสิบบาทครับ ราคาก็ย่อมเยาเนาะ การขายของเพิ่นก็ติดป้ายราคาครับร้านนี้ก็อาหารทะเลครับนี่ครับพี่น้อง กุ้งตัวเท่าแขนครับแต่ด้านนี้ร้านไฟเขียวเยาวราชนี้ต้องมาจองคิวนะครับนี่ครับ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มากพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับ อือหือราคา สองพันแปดร้อยแปดสิบ ครับนี่ครับ กุ้งตัวเท่าแขนนะครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ จนชาวต่างชาติร้องอู้แล้วครับเห็นกุ้งตัวใหญ่ครับเห็นจุ้ง sorry นี่ครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ วันนี้เต็มๆครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเข้ามาที่ซอยฝรั่งสมซื้อนะพี่น้อง สมซื้อสมสายาที่บอนัสตั้งให้ว่าเป็นซอยฝรั่งครับนี่ครับเข้ามาแล้วก็มีแต่ฝรั่งนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ร้านขายปอเปี๊ยะทอดครับก็น่ากินครับปอเปี๊ยะทอดครับนี่ครับ ฝรั่งทั้งนั้นครับ โอ้โหเป็นซอยฝรั่งครับนี่ครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะพี่น้องฝรั่งนี่ครับสงสัยพักอยู่ซอยนี้หรือเปล่าครับ นี่ครับก็มีแต่ฝรั่งนะครับ โอ้โหนี่ครับ สงสัยฝรั่งมาพักซอยนี้บ่เนาะนี่ครับ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงครับนี่ครับข้าวเหนียวมะม่วงก็น่ากินครับราคาก็ไม่แพงครับห้าสิบบาทแปดสิบบาทครับนี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ร้านอาหารนี่ก็น่ากินครับนี่ครับ โอ้โหราคาแปดสิบบาทร้อยบาทครับ ยำ หมูยอยำวุ้นเส้นยำมาม่าครับนี่ครับ ฝรั่งทั้งนั้นครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์อันนี้เป็นตรงบราซิล อันนี้บราซิล <laughs> อันนี้มาจากบราซิลครับโอ้โหนี่ครับ Welcome to Thailand นะครับบราซิล Brazilian เนาะนี่ครับมาจากบราซิล โอ้โห วันนี้มีทัวร์มาจากบราซิลครับมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เต็มครับร้านนี้ต้องมาจองคิวนะครับต้องมาต่อแถวนะครับต้องมาจองคิวนี่ครับ ไฟเขียวเยาวราชที่ขายดีมากครับนี่ครับ เป็นฝรั่งเนาะนี่ครับ สมซื้อบอพี่น้องซอยนี้เป็นซอยฝรั่งครับบ่าวนัดก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมซอยนี้มีแต่ฝรั่งครับชอบมามากฝรั่งนะครับ ซอยศาลเจ้าพ่อม้าศาลเจ้ากวนอูนะครับนี่ครับ ฝรั่งทั้งนั้นครับนี่ครับ ถ้า เอฟ ซี จะมาก็ขอเชิญเด้อขอเชิญมากินข้าวอยู่ที่ซอยฝรั่งครับนี่ครับแต่ก็ต้องมาต่อแถวนะครับ โอเควันนี้ก็จะไปทางขวาครับ ขอเก็บภาพบรรยากาศอย่างเต็มที่ครับวันนี้ มุมกล้องก็อาจจะกว้างเด้อครับ มุมกล้องคลิปนี้ก็อาจจะกว้างนะครับ นี่ครับยางเต็มครับ ร้าน mango sticky rice หรือว่าข้าวเหนียวมะม่วงครับนี่ครับ ร้านอาหารตามสั่งอาหารทะเลครับข้าวหมูแดงข้าวผัดกุ้งข้าวผัดไก่ผัดไทยทะเลครับ โอ้โหน่ากินเจ๊เข่งหมึกย่างก็น่าอร่อย ป๊าดวันนี้ก็คึกคักนะพี่น้องตอนหกโมงสามสิบนาทีนี่คนกระหลายเนาะนี่ครับอันนี้ร้านยำครับ กุ้งดองน้ำปลากุ้งดองซีอิ๊วนะครับ โอ้โหชาวต่างชาติมาซื้อกินครับ ป๊าดดีครับเยอะจริงๆวันนี้ รอบนี้ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับรอบหกโมงครึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ร้านอะไรเอ่ยอันนี้ ร้านนี้ ร้าน อ๋อร้านขนมเบื้องป้าแอมเยาวราชครับพี่น้องร้านขนมเบื้องก็น่ากินครับ ก็ทำแบบสดๆนะครับนี่ครับเป็นขนมเบื้องเนาะนี่ครับ โอ้โหน่ากินน่าอร่อยครับนี่ครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็มาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับการทำขนมเบื้องนะครับร้านของฝากครับ นี่ครับ ฝรั่งทั้งนั้นวันนี้เงินทั้งนั้นเนาะเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยครับ นี่ครับ บ่าวนัดก็ยังสงสัยนะครับเห็น เอฟ ซี หลายคนเพิ่นกาเข้ามาคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า ถ้าเป็นฝรั่งก็เป็นทัวร์ที่มีคุณภาพ บ่าวนัดก็ไม่เข้าใจนะครับว่าแตกต่างจากชาติอื่นอย่างไรนะครับ ระหว่างฝรั่งคนจีนคนมาเลคนเอเชียนะครับแตกต่างกันอย่างไรครับทำไม เอฟ ซี บอกว่าถ้าเป็นฝรั่งก็จะเป็นทัวร์ที่มีคุณภาพครับ หรือว่า หรือว่าฝรั่งใช้เงินเยอะป่ะครับ ในการมาเที่ยวป่ะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ นี่ครับร้านทะเลแตกครับโอ้โห น่ากินจริงๆร้านทะเลแตก หอยแมลงภู่โป๊ะแตกครับพี่น้องอันนี้ก็ ร้านหอยจื้อปูทองครับนี่ครับ ร้านปั้นจีบยักษ์เยาวราชก็น่ากินแต่ร้านนี้ น่ากินมากครับนี่ครับพี่น้องน้องกายน้องก้าวนะครับกุ้งสดๆนะครับนี่ครับ โอ้โหฝรั่งทั้งนั้นครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ หอมหอมครับพี่น้องนี่ครับหอมมากครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ น่ากินจริงๆครับร้านนี้ครับ แต่ก็ต้องมาต่อแถวนะครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์มาอีกแล้วครับ เบิ่งแล้วก็ขายทัวร์จีนเนาะ ตอนนี้บ่าวนัดเดินไม่ได้ครับนี่ครับตอนนี้ครับข้างพี่น้องนี่ครับ โอ้โหตอนนี้ไปไม่ได้เป็นฝรั่งทั้งนั้นครับ มาแล้วเพิ่นก็มาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับนี่ครับ โอ้โห วันนี้เยอะจริงๆครับนี่ครับ หลายบอหลายบอพี่น้องนี่ครับ เป็นฝรั่งทั้งนั้นครับนี่ครับอือหือ เราก็ต้องไหลตามฝรั่งไปเนาะนี่ครับตอนนี้ก็ต้องไหลไปนะครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ ตอนนี้ก็ไปไม่ได้ครับตอนนี้ อือหือนี่ครับพี่น้อง ลายเพิงนะครับนี่ครับ ป้าดน้องนี่ครับ มาต่อแถวซื้อหมึกย่างน้องกายน้องเก้าครับ แถวยาวจริงๆ ค่อยยังชั่วครับออกมาได้แล้วครับ บางคนเพิ่นก็มายืนกินครับซื้อแล้วก็มายืนกินบางคนก็มานั่งกินครับนี่ครับพี่น้อง หน้าตาเป็นชาติต่างชาติตั้งนานครับน้ำผลไม้คั้นสดน้องบิวเนาะร้านบิวครับนี่ครับ แต่คลิปนี้ก็ขอลงวันพรุ่งนี้เด้อวันนี้อาจจะตัดต่อไม่ทันครับ เยอะจริงๆ นี่ครับเต็มไปด้วยช่างภาพเต็มไปด้วยยูทูบเบอร์ครับมาเที่ยวเมืองไทยด้านนี้ก็เป็นทางม้าลายด้านนู้นก็เป็นโรงแรมไชน่าทาวน์สกาล่าครับ สองด้านสองฝั่งฝั่งก็เป็นร้านอาหารครับนี่ครับ ฝรั่งเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับขอเชิญเธอมาเที่ยวครับมาเที่ยวที่เยาวราชมาเที่ยวที่ไชน่าทาวน์ครับ ไม่ซื้อไม่ว่าเนาะขอให้เดินมาเดินชมมาชมภาพบรรยากาศนะครับ
Mango mango fifty บาท pineapple fifty
โอ้โหเยอะจริงๆครับพี่น้อง เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ว้าวนะครับหลั่งไหลกันเข้ามาครับ บัวลอยนิ้วทองร้านนี้บัวลอยนิ้วทอง รอบนี้เยอะจริงๆรอบนี้นะครับ
ชาไทยแก่ที่มาค่ะ
โอ้โห วันนี้ก็ถือว่าแตกเนาะวันนี้ถือว่าแตกที่เยาวราชครับ เบื้องหน้าเบื้องตาก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับเป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องครับ อืมเดินแทบไม่ได้ครับวันนี้นี่ครับ ร้านนี้ก็ขายดีนี่ครับพี่น้องฝรั่งเข้าเต็มๆร้านนี้นี่ครับ ร้านเด็กสมบูรณ์เนาะ ร้านนี้ก็ขายดี สวยสวยครับพี่น้องนี่ครับงามเด้ครับภาพยามค่ำคืนเนาะนี่ครับ ร้านพูนก็เป็นไชน่าทาวน์สกาลาเด้อใกล้ถึงแล้วครับไชน่าทาวน์สกาลาครับนี่ครับ ร้านนี้ก็ฝรั่งครับวันนี้ฝรั่งมาเยอะจริงๆวันนี้มาเที่ยวที่เยาวราชดีครับ โอ้โห วันนี้เต็มไปด้วยฝรั่งวันนี้เงินทั้งนั้นเนาะพี่น้อง นี่คือเงินทั้งนั้นครับนี่ครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โหเดินแทบไม่ได้วันนี้นี่ครับ ใกล้ถึงแล้วครับโรงแรมไชน่าทาวน์สการ่านะครับ มองที่น้องลิซ่าเพิ่นมาถ่าย เอ็ม วี นะครับพี่น้องนะครับด้านนี้เป็น ทางม้าลายนะครับเป็นทางม้าลาย <laughs> หันลิ้นเนาะ <laughs> หันลิ้นว่าม้าลาย ก็ม้าลายครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นทางม้าลายสีขาวแดงครับ มาถึงแล้วครับด้านพูนก็เป็นไชน่าทาวน์สการ่าครับ โอ้โหวันนี้สุขใจซะเหลือเกินครับนี่ครับ เห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเข้ากับดีเจอครับเพิ่นมาและเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ นี่ครับ ไชน่าทาวน์สการ่านะครับด้านนี้ครับ สวยสวยครับภาพยามค่ำคืนนะครับ ว้าว เป็นบ่าวฝรั่งเซอร์เซอร์สางทรงสางครับพี่น้องนี่ครับ จูมะมาครับ อันนี้ก็เจสี่สาขาสองครับนี่ครับ โอ้โหมุมนี้ก็ได้กลิ่นอายแบบเมืองจีนพี่น้องเอ้ยนี่ครับเป็นร้านเอกรังนกอ๋อเอกไทยรังนกครับนี่ครับก็มีโตจีนครับนี่ครับ โอ้โหเอา บัดนี้ก็เดินหลบคืนเนาะ ไปฮอดแยกที่จะไปแปลงน้ำเฮากะจะได้ก้าวล่าครับเบานัดก็จะได้ขอตัวไปที่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรเมื่อบ้านบัดนี้ครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจกันต้องขอฟอไลค์ฟอแซ่เด้อ เอฟ ซี เด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะด้านนี้ก็เป็นเซเว่นครับเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นครับ นี่ครับพี่น้องไปเลยครับ แต่ด้านตรงข้ามคนกระหลายนะครับด้านตรงข้ามแต่ก็ไม่ขอไปนะครับ ขอพามาด้านนี้ดีกว่านี่ครับร้านมะลิเกี๊ยวซ่า หมึกเยาวราชครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายทำร้านอาหารนะครับเพียงแค่พาพี่น้องมาชมภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวเนาะนี่ครับ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาตินะครับนี่ครับพี่น้อง หูฉลามน้ำแดงบรันดีน้องนิวก็ขายดีครับร้านนี้ครับขายดีมากครับ น้องนิวครับ นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งครับมาแล้วก็มาถ่ายรูปครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดนี่ครับเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ มุมนี้ก็เหมือนเมืองจีนครับนะครับ มาม่ารสต้มยำกุ้งครับ มาม่าก็อร่อยนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ นี่ครับมาม่าก็ขายดีครับมาม่า ป๊าดด้านนี้ก็เต็มครับนี่ครับพี่น้องเพื่อนนะครับ อือหือนี่ครับ เอาเดินต่อเดินต่อครับนี่ครับเป็นฝรั่งครับ อ๋อเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับพี่น้องเอา เดินต่อเดินต่อขอแซงครับขอแซง พูดไปพูดมาก็เหนื่อยเนาะ <laughs> เริ่มเมอยครับพี่น้อง เบาหลายครับเริ่มเมอยครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ยเนาะสุขใจสุขใจครับวันนี้ ใกล้ถึงแล้วครับ ขวามือก็เป็นถนนแปลงนามนะครับต่อไปต้องขอตัวเด้อครับขอตัวเมื่อบ้านบัดนี้ ขอตัวกลับห้องนะครับ วันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สิบนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับก็เป็นยูทูบเบอร์ครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ ใช้กล้องอินสตาครับ หรือว่าใช้กล้อง ดี เจ ไอ บ่ครับ <laughs> ป้าด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับลายเพิงนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ วันนี้สุดๆวันนี้ คิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่ครับ ทั้งฝรั่งทั้งคนจีนครับเต็มครับพี่น้องนี่ครับลายเพิงนะครับนี่ครับป้า นี่ครับ อือหือ เยอะจริงๆวันนี้ ป๊าดวันนี้ก็ถือว่า เยาวราชแตกเรียบร้อยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับทุกคน นี่ครับถ้าเพื่อว่างก็ต้องขอเล่นเซิร์นเด้อครับขอเซิร์นเธอมาเที่ยวส้มครับนี่ครับ ต่อไปต้องขอตัวนะครับจะไปที่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะครับมาถึงแล้วครับเป็นถนนแปลงนามนะครับนี่ครับเป็นสาวฝรั่งครับ ตอนนี้ก็ยังข้ามไม่ได้ครับ ตอนนี้ข้ามไม่ได้เราก็รอแป๊บรอแป๊บครับ โอ้โหภาพยามค่ำคืนนี้สวยงามนะพี่น้องโอเค ข้ามได้แล้วครับเราก็มาข้ามกับชาวต่างชาตินี่แหละครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นถนนแปลงนามนะครับย่างตรงไปก็เป็น เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรครับ การไปกันมาง่ายเนาะก็เลยทำให้คนก็ มาเทมองนี้นะครับ มาแล้วกับเมื่อง่ายครับพี่น้องครับป๊าดนี่ครับ เยอะจริงๆครับนี่ครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับทุกคนนี่ครับ เต็มครับ โอ้โหนี่ครับเป็นตัวจีนครับนี่ครับ เป็นถนนแปลงนามครับ ตอนนี้ก็ปิดถนนแล้วครับก็มีแผงเหล็กมากั้นนะครับที่แปลงนามนะครับนี่ครับก็เป็นแผงเหล็กมากั้นครับ การเดินทางก็ง่ายครับ โอเคโอเควันนี้ก็จะไปที่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะครับ ก็มีทั้งคนไปทั้งคนมาเนาะนี่ครับเป็นสาวฝรั่งมา กินอะไรเอ่ย มากินเกี๊ยวซ่าครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห แบบนี้ สี่สิบ ล้านคนนี้ใกล้เคียงครับ ปีนี้ครับ ปีนี้ถ้ามาแบบนี้ สี่สิบ ล้านคนนี้ใกล้เคียงอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้ชาวต่างชาติเพิ่นกลับมาเที่ยวเมืองไทยวันละโดยเฉลี่ยครับ วันละ หนึ่งแสน คนนะครับ มาเที่ยววันละ หนึ่งแสน คน แบบนี้ถึงแน่นอนครับ สามสิบหกถึงสี่สิบ ล้านคนนี่ครับ อือหือ เยอะจริงๆครับ บางคนก็มา บางคนก็เมื่อ แต่วันนี้ไม่มีคนใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลเนาะ วันนี้มีแต่บ่าวนัดใส่มาคนเดียวครับ <laughs> วันนี้เราเอาเสื้อมาโซครับ วันนี้มาโซซักดาปืนใหญ่ ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ <laughs> แล้วพี่หงแดงจะให้ไปเนาะครับ <laughs> โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาครับชมครับ ถ้าผู้เลือกชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการไปหาถ่ายคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห สุขใจจริงๆวันนี้ ที่เห็นชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ เยอะจริงๆครับ บ๊ายบาย